ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก สวนอรรถวิชช์อย่าโกหกปมเอกนัฏเป็นพยานให้กับทักษิณนะครับก็ตอนนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าคุณอรรถวิชช์เนี่ยนะครับก็เข้าไปร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติหรือพรรคประชาธิปัตย์อะไรกันไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้นะครับก็มีข่าวออกมาเรื่องคุณเอกนัฏเนี่ยไปเป็นพยานคุณทักษิณก็มีการมาแก้ตัวเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็คงจะต้องรอดูนะครับวัชระ สวนอรรถวิชช์ชี้ถ้าทักษิณไม่อ้างชื่อเอกนัฏตำรวจจะออกหมายเรียกไปเป็น ทำหน้าที่พยานฝ่ายทักษิณได้อย่างไรย้อนให้กลับไปดูปปงนะครับทำไมประกาศยึดที่ดินอรรถวิชช์25 สิงหาคม 257 นายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่าตามที่นายอรรถวิชช์สุวรรณภักดีสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับไม่เกี่ยวกับประชาธิปัตย์เมื่อกี้ผมอาจจะเข้าใจผิดนิดนึงครับพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับออกมายอมรับว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีหมายเรียกนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคไปให้ปากคำ คดีมาตรา 112 ที่นายทักษิณชินวัตรพูดที่ประเทศเกาหลีใต้นั้นต้องถามนายเอกนัฏว่าไปในฐานะอะไรเป็นราชบัณฑิตเป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์หรือเป็นตัวพยานที่นายทักษิณกล่าวอ้างในหนังสือขอความเป็นธรรมให้สอบพยานเพิ่มเติมฝ่ายนายทักษิณ ที่มีรายชื่อนายเอกนัฏและนายทหารระดับนายพลนั้นถ้าอ้างว่าไปตามหน้าที่ตามกฎหมายไฉนจึงไม่เปิดเผยต่อสาธารณชนตั้งแต่ต้นและเหตุใดจึงไปให้การเข้าข้างนายทักษิณถ้านายทักษิณชินวัตรผู้ต้องหาไม่ระบุชื่อนายเอกนัฏตำรวจจะออกหมายเรียกให้ไปเป็นพยานหรือทำไมไม่เรียกนายวัชระเพชรทองไปเป็นพยานบ้างแสดงว่านายทักษิณกับพวกมีการเตรียมการรายชื่อพยานทั้งหมดมาก่อนตำรวจจึงออกหมายเรียกนายเอกนัฏไปให้การต่อหน้าตำรวจและอัยการ เพราะเป็นคดีที่เกิดขึ้นนอกราชอาณาจักรและเมื่อนายเอกนัฏไปให้การก็สามารถให้ได้ไม่ให้การนะครับสามารถไม่ให้การหรือบอกไม่รู้ไม่เห็นก็ได้แต่ที่น่าสงสัยในพฤติกรรมคือเหตุใดไปให้การเข้าข้างทักษิณเป็นประโยชน์อย่างมากกับนายทักษิณบอกว่าคำพูดของนายทักษิณไม่เข้ามาตรา 112 นั้น นายเอกนัฏต้องตอบคำถามกับประชาชนที่สงสัยว่ามีสิ่งใดไปดลบันดาลใจให้นายเอกนัฏไปให้ปากคำเช่นนั้นทั้งที่นายเอกนัฏเป็นเลขาธิการกปปส.นะผู้นำนะครับเป่านกหวีดต่อต้านรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรและระบอบทักษิณจนมีคนตาย 25 คนบาดเจ็บสุทธิ 782 คน วิญญาณของผู้บริสุทธิ์ที่ตายไปเพราะระเบิดและอาวุธปืนจะเป็นสุขหรือสื่อมวลชนพาดหัวข่าวว่าหมดเงินไป 4,000 ล้านบาทผู้บริจาคเงินจะคิดอย่างไรมวลชนเสียสละเวลาเสียสละทรัพย์เพื่อเข้าประท้วงจะคิดอย่างไร การที่นายอรรถวิชช์มาพูดว่ามิใช่การเสนอตัวไปให้การเองนั้นนายอรรถวิชช์โกหกที่อื่นเถอะครับถ้าไม่ใช่การเสนอตัวหรือถูกครอบงำสมยอมมาตั้งแต่ต้นก็จะมีชื่อนายเอกนัฏให้หนังสือขอความเป็นธรรมของทักษิณได้อย่างไรและเมื่อตำรวจสอบพยานที่นายทักษิณอ้างทุกปากแล้วอัยการสูงสุดก็ยังสั่งฟ้องตามอัยการสูงสุดท่านที่แล้วฉะนั้นการไปเป็นพยานของนายเอกนัฏจึงเป็นภารกิจแรกของการเป็นเลขาธิการพรรคใช่หรือไม่ส่วนคดีปปส.นาย อรรถวิชช์ควรกลับไปอ่านระเบียบและการดำเนินคดีของสำนักงานอัยการสูงสุดว่ากรณีศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์พิพากษาต่างกัน ต้องฎีกานะครับต่อศาลสูงให้วินิจฉัยชี้ขาดแม้แต่ประชาชนทั่วไปยังรู้เลยว่าต้องรอศาลฎีกาตัดสินไม่ใช่หยุดอยู่ที่ศาลอุทธรณ์เท่านั้น นายอรรถวิชช์ควรไปอ่านระเบียบหรือถามอัยการอาวุโสนะครับส่วนเรื่องของการไปต่อรองตำแหน่งทางการเมืองผมไม่ได้พูดนายอรรถวิชช์พูดออกไปเองไม่รู้นำพูดให้เป็นประเด็นทำไมใครจะเล่นละครหลอกประชาชนหรือเล่นลิเกหลอกลม หลอกมวลชนมาหาประชาชนก็ว่าไปตามบทแต่ผมอนุญาตนำความจริงมาบอกพี่น้องประชาชนให้ตาสว่างเท่านั้น ผมทำหน้าที่ประชาชนใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญไม่ได้ไปขัดขาใครเป็นรัฐมนตรีเพียงแต่ต้องเป็นไปตามจริยธรรมที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยไว้แล้วเท่านั้นไม่ต้องมาเสียเวลาเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีคนใหม่อีกนะเพราะเสียเวลาซ้ำซากในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน นายอรรถวิชช์จึงดูเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งและรอบด้านจะได้ไม่พลาดเหมือนสมัยที่ปปง.เคยประกาศยึดที่ดินของนายอรรถวิชช์ 2-3 แปลงผมก็จำไม่ได้เสียแล้วว่าปปง.ยึดที่ดินนายอรรถวิชช์ด้วยมูลเหตุใดเพราะเรื่องอยู่ที่ปปช.นานมากแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่คุณวัชระเพชรทองออกมาโต้กับคุณอรรถวิชช์สุวรรณภักดีครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ